อันนี้พี่ก่อนทำค่ะ ทำเสร็จเนี่ยกลับบ้านได้เลย
อย่างพี่เขาเนี่ยบินมาจากอังกฤษเนาะ
ค่ะ
นี่ทำแผลนะครับเราไฮไลท์กันสดๆเลย
อ๋อเดินเดินอยู่เดินอยู่ นี่นะฮะโอ้โห
ขอห้องขอห้อง
เดินเดิน
นี่เดี๋ยวรอพี่เขาเปิด
เขาเรียกว่าเดินเดินเดินปลอเลย
เออ นี่โอ้โหนะฮะ
นี่นี่นะครับผม
โอ้
นี่
สวัสดี
โอ้สวัสดี
โอ้สวัสดีคร
ครับ
ครับสวัสดีคั
ค่
บ
รับ
ะ
โอ้โห
พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
อ้อย
เอา
พี่
ค่ะ
อ๋อพี่
ถูก
อ้อย
อ้อย
คนถูกคนถูกคน
พี่พี่อายุเท่าไหร่นะพี่
ห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ
อันนี้พี่ก่อนทำค่ะ
ก่อนท
ค่ะ
ก่อนท
คือร่องน้ำหมากตก ตาตก คิ้วตก
ำอืม
ตกหมดเลย
ขมับแบน ตกหมดเลยค่ะ
ำตกหมดเลย
นะ
ร่องน้ำหมากตกถึงร่องปากเลยค่ะ
ตอนนี้คือแบบเป็นไงพี่โอ้โหมันขึ้นไปหมดเลยเนาะ
ตอนนี้ ขึ้นไปหมดเลย เปลี่ยนแปลงไปจน เอ่อ ลูกชายอ่ะ เปิดประตูมาลูกชายบอกจำไม่ได้
<laughs> ลูกชายจำไม่ได้
ก็ จำไม่ได้ ว่า อุ๊ย แม่เปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็ลูกสะใภ้บอกแม่เปลี่ยนจนแบบเป็นคนละคนเลยแม่
อื
อ
ม
แล้วก็แรกเลยลูกชายไม่เห็นด้วย
ืม
พอ เอ่อ เขามาส่งมาทำ พอเขาเห็นนวัตกรรมที่นี่ปุ๊บเขาบอก โอ้แม่ ดีแล้วที่แม่ตัดสินใจทำที่นี่
อ๋อดีแล้ว
<laughs> โอ้
มันปลอดภัย
ที่ตัดสินใจ
ลูกชายมาส่งด้วยตัวเอง มันปลอดภัย และเป็นโรงพยาบาลที่มันได้มาตรฐาน
อืมคือพี่พี่เพิ่งทำไป
อืม
เมื่อคืน
เมื่อคืนเอง
เมื่อคืนนี้โอ้โห
ค่ะเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้เสร็จประมาณกี่โมงฮะเที่ยงคืน
เที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนโอ้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
อ๋อ
เอ่อ facelock สองช่วง
facelock สองช่วง
ฮะแล้วก็ เอ่อ
แล้วก็ multi cell
Multi Cell
Multi Cell ค่ะ
อ๋อฉีด Multi Cell ทั่วใบหน้า
Multi Cell ฉีดทั่วไปนะ เอ่อ ตั้งใจมาทำแค่ facelock แต่ว่าคุณหมอโจแนะนำให้ Multi Cell ด้วยจะได้ไม่ต้องไปฉีดพวกฟิลเลอร์นู่น เพราะคุณหมอรู้ว่าเป็นคนไม่ชอบเอาอะไรเข้าร่างกาย
อื
คุณหมอเลยแนะนำตัวนี้
ม
อยู่ไปยาวๆเลย สิบยี่สิบ ปีเลยหมอบอก
โอ้อยู่ยาวๆเลย
อยู่ยาวๆ เพราะมันยาวจริงนะ พอลูก เอ่อ เห็น เมื่อคืนลูกลงอินสตาแกรม
อืม
แล้วหลานชายเห็นปุ๊บ หลานชายบอกว้าว
เหมือนชายว้าวเลย
ยี่สิบ วัยยี่สิบ ย้อนเลย ยี่สิบ ปี ยี่สิบ เลยอ่ะ
อืมอ๋อ
หน้า ยี่สิบ แต่
คือ
อืม
จริงๆอายุ ห้าแปด
ห้าแปดแต่ร้านบอกยี่สิบ
จ้ะลง หลานบอก ยี่สิบ เหมือนคน ยี่สิบ จริงๆแล้วเนี่ย ทำเสร็จเนี่ย กลับบ้านได้เลย แต่พี่ว่าพี่อ้อยเนี่ย เป็นอะไรที่จะต้องอะไร safety กับตัวเองมากที่สุด
อ่
อืม
ก็เลย
า
ขออยู่สองคืน
ก็คือ
คือเป็นคนขี้กลัวโดย โดยพื้นฐานอยู่แล้ว
อ๋อพี่ขี้กลัวเนาะ
ขี้กลัว
แต่เอาจริงๆก็กลับได้ใช่ไหมพี่มันไม่มี
จริงๆกลับได้เลยค่ะ เพราะว่าออกจากห้องแล้วนะคะ
อืม
อืม
พูดได้เลยค่ะ ไม่เจ็บ
อืม
ไม่บวม
นี่อ๋อมีมุมข้างนะนี่ถ้ามุมข้างนี่เห็นชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
โหเนี่ย
อ๋อ
ความหย่อนคล้อยของแก้มช่วง
เยอะมาก
อะไรอ่ะร่องเมียมันมีร่องแก้มร่องน้ำหมาก
อ่า
อืม
นี่นี่ร่องน้ำหมากนะ
โอ้ร่องเต็มเลย
ร่องแก้ม
อืม
โอ้ยมันเป็นเป็นหนังหย่อนคล้อยที่สามารถดึงได้เนาะ
หย่อนคล้อย จึงได้
เนี่ยหนังหนังทั้งนั้นเลยเนี่ยดึงขึ้นมาได้อะ
ค่ะ
แล้วหางตาก็ตกเยอะนะ
เพราะมันหย่อน
ตกเยอะค่ะ
นะ
เออตกเยอะ
อ๋อไม่น่าคุณหมอโจเขาแนะนำฉีดฉีด
เออ
Multi Cell
เพราะว่า
เพราะร่องร่องพี่
เยอะค่ะ
เยอะหนาด้วย
เยอะ
อ่ามันเป็นร่องกระดูกเนาะพี่
เป็นร่องกระดูก
อย่างพี่เขาเนี่ยบินมาจากต่างประเทศ
อังกฤษค่ะ
อังกฤษเนาะ
ค่ะ
แล้วอยู่อยู่เมืองอะไรฮะ
อ่า อยู่ที่ เอ่อ วิทเนตค่ะ
วิทวิทเน็ตอยู่ใกล้ๆตรงไหนฮะ
วิทเนตค่ะ วิทเนตคนจะไม่ค่อยรู้จัก เอาเป็นว่าอยู่ใกล้
อ่า
อ่า ลิเวอร์พูล
อ๋ออ่า
จากวิทเนตไปลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ประมาณ สามสิบ นาที
อ๋อก็ไม่ไกล
ถ้ารถไม่ติดก็ประมาณ ยี่สิบนาที
อ่า
อ้อยเนี่ยรอติดตาม follow คุณหมอชล
ชนทิศฮะ
ธิศเนี่ย มากกว่า สิบ ปี
โอ
พอ้เขาเกิดเป็นโรงพยาบาลปุ๊บ มั่นใจแล้วเราปลอดภัยแน่ เป็นโรงพยาบาล
ครับ ครับผมอ่าเดี๋ยวเราพาพี่เขาไปทำแผลกัน
อ่ะไป เดินกันเดินกันไป
ค่ะ
คือวันวันนี้เป็นวันแรก day แรกหลังทำไปนะครับเมื่อวานเรียกเป็น
ค่ะ
day ผ่าตัด day ศูนย์นี่อยู่ชั้นสองเนาะพี่แล้วก็มาทำแผล
อืม
day แรกวันแรก
วันแรกของการทำแผลนะคะเดี๋ยวเรามาดู
อ่ะ
follow up กันนะคะ
เขาเขาจะเอาอะไรออกยังไงบ้างพี่
ทุกคน เขาจะเอาผ้าตรงนี้ออกแล้วก็ล้างแผลตอนนี้เราจะใช้ชีวิต
อ่า
คือแนะนำนะ ผ่าตัดหลังผ่าตัดเสร็จ เอ่อ คืนแรกตื่นขึ้นมาแนะนำให้ ให้เดินนะคะ เพราะอย่านอนมากมันจะบวมค่ะ
เดิน อ๋อนอนมากจะบวมแต่พี่ไม่บวมเลยนะ
จะบวม แต่ตอนที่เราออกมานี่ไม่บวมนะ บอกก่อนว่าเราไม่บวมเลย
อ่ะอ่าเรา
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเรามา
พาพี่เขาไปทำแผลกันนะครับ
พาไป
โอเคอ่ะติดต่อ
ติดต่อติดต่อเคาน์เตอร์มีมีประวัติแล้วใช่ไหม โอเคฮะอ่าที่นี่รวดเร็วมากนะครับผมมีประวัติรอเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
นี่
อันนี้ห้องทำแผลนะครับ after care นะครับก็คือห้องทำแผลหลังทำไป วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนะครับก็จะมีแบบประคบเย็นอบแสง
อ่านี่เป็นเครื่องเลยฮะนี่นี่
ทาบวมฉีดยาลดบวมนะครับอันนี้ก็เป็นห้องห้องส่วนตัวเลย
อืม
นะครับสำหรับทำแผลทำ day แรกนะครับ
อ่ะเดี๋ยวทำอะไรบ้างครับเอ่อเจ้าหน้าที่ครับทำอะไรบ้างครับ
ทำอะไรบ้าง
มีประคบเย็นอบแสงลดบวมค่ะ แล้วก็ทำแผลฉีดยา
ก็คือหลังทำเสร็จเนี่ยมีบริการประคบอบแสงให้นะครับอันเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะรวมค่าใช้จ่ายหมดเรียบร้อยแล้ว
รวมหมดแล้ว
ก็คือพี่เขาเคยไปทำที่อื่นศัลยกรรมที่อื่นแล้วแบบอัพ after care บริการหลังการขายมันไม่เป็นอย่างนี้เนาะพี่
มันไม่เป็นไม่จบที่เดียว
อ่าไม่จบเนาะก็คือที่นี่เขารวมไว้ทุกอย่างแล้วถึงราคามันค่อนข้างสูงแต่คือมันเหมือน
อืมรวมหมด มันสูงแต่เขารวมไว้แล้ว
อ่ามันเป็นแพ็กเกจดูแลกันยาวๆนะครับดูแลกันตลอดอย่างพี่เขาเนี่ยอยู่อังกฤษเนาะอยู่ต่างประเทศเนี่ยอ่าถึงพี่เขาบินกลับไปเนี่ยปีต่อมาพี่เขาบินกลับมาเราก็ยังดูแลอยู่นะครับเพราะเราในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างประเทศเราก็อารมณ์อร่วยเราก็รวมอยู่ใน
ค่ะ อืม
ค่าผ่าตัดอ่าไปแพ็กเกจ
ในแพ็กเกจนั้นแล้วในค่าผ่าตัดแล้ว
อ่า
นี่
นี่ครับ
นี่ขออนุญาตนะซูมใกล้ๆเลยนี่
ค่ะ ค่ะดูเลยค่ะ มันบวมไหมล่ะ ไม่บวมใช่ไหมคะมัน
อ่า
ครับผมนี่ไม่บวมเลยนะฮะ
ไม่บวมเลย ค่ะ นี่มันผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ
นี่ก็คือเรียกว่าวันนี้เป็นวันแรกหลังจากผ่านะครับ
อืม
ค่ะ
คืนก่อนเนี่ยเราจะต้องแปะเนี่ยตัวเทปนี้ไว้
อือฮึ
อ่าแปะเทปไว้เนาะ
แปะไว้หนึ่งคืนแปะไว้หนึ่งคืน
อ่าหนึ่งคืนครับ
อืม
ครับ
แปะไว้หนึ่งคืนเพื่อแบบกันพี่เขาเอามือไปไปโดนแผลไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะอักเสบมันจะ
ครับ
อืม
เจ็บนะกันไว้ก่อนหนึ่งคืนพอหนึ่งคืนเสร็จวันแรกก็จะเอาออกเนาะ
อืม
อ่าเอาออกก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม
ครับ
และไม่ล้างๆอย่างนั้น
มันใช้ปกติได้ตั้งแต่ผ่าตัดแล้วค่ะ
โอ้ย
นี่
<laughs>
ตั้งแต่ผ่าตัดแล้วพี่
นี่พูดพูดเองนะเออ
ตั้งแต่ผ่าตัดออกจากห้องแล้วนะคะ
นี่พี่เขายืนยันเองนะ
เออ
เอายืนยันค่ะ
ใครบอกว่าแก่แล้วปกตินี่ปกติตั้งแต่หลังทำ
เออ
นะ
แล้ว
ตั้งแต่หลังทำออกจากห้องผ่าเลยค่ะ
แต่พี่อายุห้าสิบแปดจริงอะ
จริงค่ะดูบัตรประชาชนได้เลยค่ะ
โอ้โหจะให้ดูบัตรประชาชน
<laughs> ดูบัตรไป
อ่าดูบัตรประชาชนห้า
เลย
ก็แบบก็แบบพี่แบบไม่เป็นอะไรเลยแล้วแบบใช้ชีวิตได้ปกติหลังทำผ่าตัดดูแข็งแรงมากเลยเดี๋ยวแกะ
สิบแปดค่ะ ปกติ หลังทำ ค่ะ
แกะเทปออกให้
แผล
อนุญาตนะคะเดี๋ยวไม่ออกนะคะ
นี่นะครับ
คนเมื่อกี้นี้สงสัยจะเป็นคนต่างประเทศมั้ง
อันนี้ ใช่ใช่ฮะอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเหมือนพี่หรือ
อืม
ทำแผลนะครับผมอันนี้คือเป็น day แรกนะครับ day day one นะครับ
อืม
หลัง up after surgery นะครับเพิ่งผ่า
เผื่อบางคนสงสัยเนาะว่าเอ๊ะทำเสร็จแล้วทำแผลอะไรยังไงนี่นะฮะก็มาให้ดูกัน
นี่นะครับ นี่ทำแผลนะครับเราให้ไลฟ์กันสดๆเลยพอดี
เดี๋ยวต้องมียิงแสงอะไรด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
พี่หลับตากันนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวตอนประคบเราก็น่าจะน่าจะต้องปิดละเพราะว่าประคบนานหน่อยเนาะ
ใช่ ประคบนานหน่อยประคบสามสิบนาทีนะ
อ่าประมาณนั้นนะฮะ
อ่าอันนี้แกะแผลก่อนนะครับผมให้กันให้ดูกันสดๆว่าเป็นยังไงอาจจะมีแบบเจ็บๆเพราะมันเป็นพลาสเตอร์แปะที่แปะที่หนังเนาะมันก็อาจจะมีลอกๆมีเจ็บๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยเราต้องปิดไว้นะครับอ่ะใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันนะครับผมอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆเลยนะครับผมคนดูไลฟ์สดเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับอยากดูอะไรพิมพ์กันมาได้เลยนะครับ
อืม
อืมเจ็บนิดหน่อย
อ่า ตอนนี้อยู่ต่างประเทศใครที่ดูอยู่ต่างประเทศก็ทักทายมาได้นะครับ
ครับผม
อ่ากี่โมงที่นู่นกี่โมงแล้วดูอยู่ประเทศอะไรก็พิมพ์กันมาได้
ใช่เรา
ที่อังกฤษห่างกันหกชั่วโมงค่ะ
หกชั่วโมง
อ๋อหกชั่วโมงงั้นโอ้นี่ก็หกโมงเช้าตอนของอังกฤษเลย
โอ้ตอนเช้า
อืม
ประมาณเจ็ดโมงเช้า
นะอ่า
คิดว่าผู้หญิงที่ถามนี่น่าจะจากอังกฤษ
อ่าก็ใครที่ดูอยู่ต่างประเทศนะครับก็สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ
อ่า ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ
นี่ นะสวัสดีตอนเช้าตอนเที่ยงที่ไทยนะฮะ
อืม Afternoon in time
เอาไป
แบตหมดแล้ว
<laughs> อ่า
อ่า
แบตหมดไม่ไม่เสียบ
จิ้มหน่อยนะนี่ไม่สดเลย
โอเค
นะ
อันนี้เราจะพยายามไลฟ์สด ดู นะครับ
นี่นะฮะ
อ่า
พี่แกเลย
อันนี้ขอหลับตาคุยนะถ้าจะคุย เพราะว่าเริ่มอาการกลัวค่ะ
ได้ครับ กลัว
อืม <laughs> กลัว
จริงๆเป็นคนขี้กลัวนะคะ ถ้าใครขี้กลัวดูดิฉันเป็นต้น
กลัว อ่า
ยังตัดสินใจทำกลัวมีดกลัว
เออ
ไม่ขึ้น
เข็มกลัวทุกอย่างค่ะ
อืมขนาดพี่กลัวนะพี่ยังทำแบบ
ตัดสินใจแบบ
ทั้ง
ฉับพลัน
ดึงหน้าสองช่วงฉีด Multi Cell ด้วยอ่า
ค่ะปรึกษามานานเรื่องดึงหน้าเนี่ยติดตามอาจารย์หมอมากกว่าสิบปีค่ะ
ครับ อ่ะ
พออาจารย์หมอได้นวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับเอ่อไขมันเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะไขมัน
ไปหาสายอื่นก่อน หาสายอื่น
Multi Cell เนี่ยเป็นคุณหมอคิดค้น มาเลยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
พันเล็กเปอร์เซ็นต์นี่ค่อยๆเลาะนะครับ อ่า how many days มีคนเมื่อกี้ถาม how many days วันนี้วันที่เท่าไหร่
อ่า two days is this is two day this this is the two day.
ผ่าผ่าเมื่อคืน
แล้ววันนี้เป็นวันแรก
Uh, yesterday is operation.
อ๋อ yesterday operation
Yesterday uh, I am a, a operation in yesterday is this is two days.
อืม
Two days.
แต่แต่จริงๆก็คือนับเป็นวันแรกนะพี่ หลังผ่าตัด
Uh, after operation this is one day,
อ่า
just one day.
โอเค
อืม
อ่ามีคนบอกว่าอยู่สิงสิงคโปร์ค่ะอ่า ครับผมอ่านี่แกะแกะ
เอามาค่ะ สิงคโปร์ใกล้นิดเดียวหนึ่งชั่วโมงมาเลยค่ะ
อันนี้แกะแผลเรียบร้อยแล้วเหรอ
Just one day from Singapore.
อ่า
เอ่อ no, just one hour.
ครับอ่ะเดี๋ยวผมสงสัยนิดนึงไอ้รอยดำๆที่เป็นจุดๆนี่คือยังไงฮะมันเป็นรอย
เป็นรอยที่คุณหมอ
ฉีด
ฉีกเอ่อมันติ
มาติเซล
มัลติเซล
มันติเซลค่ะ
แปะพลาสเตอร์ไว้
อ๋อ อ๋อแปะพลาสเตอร์ไว้
แปะพลาสเตอร์ไว้ค่ะ
เดี๋ยวแกะออก
อ๋อแกะวันนี้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็อาจจะมีช้ำมีอะไรบ้างมีนี่คนเมื่อกี้บอกว่า from New York นะครับ thanks
Oh, nice to meet you.
อ่าอีกคนบอกว่า
Welcome.
อีกคนบอกว่า I'm in ยู เอส เอ at one อ๋อตีหนึ่ง
เอ เอ็ม
เอ เอ็ม อ่า
Oh, one A M.
โอ้ยังไม่นอนเหรอฮะ
อ่า
Uh, why you
เนี่ย
ยังไม่นอน
sleep? You, you sleep late.
นะ
Okay, for you.
<laughs> อ่ะ
Good healthy. Bye.
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้พี่เขา
อ่าประคบเย็นประคบเลยประคบเลย
ประคบทำแผลเลยแล้วกันเดี๋ยวเรา
อ่า
จากลากันแค่นี้นะเดี๋ยวไว้อัปเดตให้ดูกันอีกทีนึง
จากลากันแค่นี้เขา เดี๋ยวเราอาจจะมีถ่ายอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผมเพราะพี่เขาพี่กลับเมื่อไหร่นะครับพี่
ขอบคุณทุกคนค่ะ ค่ะ
ห้าสิงหา
เอ่อวันที่ยี่สิบค่ะ
ใช่ไหมยี่สิบ
กับ
เรื่องไหน
กลับกลับ
มา กับวันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบ November ก็พฤศจิกา
วิยี่สิบ อ๋อ November
อ่ายี่สิบพฤศจิ
อ่า อ๋อเรายังเจอกันเรื่อยๆนะครับนะ
เจอกันอีกเยอะนะอ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่
ทุกคน
ผม
เขา
everyone bye
โอเค
<laughs> โอเค
hopefully you come here. Bye bye.
โอเค
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณคร
ครัับผม
บ
ตอนหน้าตอนนะ